สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สาวน้อยนะคะ คลิปนี้จะทำด้านความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านเนาะ ดูแบบไม่ซีเรียสนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ได้เปิดไว้แล้วนะคะ อ่า อย่างแรกเลย เป็นไฮไลท์ของเดือนกันยาด้านความรักนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ของแต่ละสถานะนะคะ อ่า มีการฉลองกันในบางคู่ อ่า เลื่อนสถานะแน่นอนนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น แต่บางท่านก็รู้สึกว่าหงุดหงิดกับคู่นะคะ อาจจะคู่ทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขนะคะ อ่า ดูไพ่รวมๆในเดือนนี้ อ่า ไม่รู้สถานะไหนอาจจะมีการจบสถานะนะคะ แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการจบเพื่อได้คนใหม่เข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ อ่า มันมีหลายสถานะเกิดขึ้น อ่า สองไพ่นี้บ่งบอกถึงการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหมือนกับว่ายังมีพันธะอยู่ อาจจะยังมีใจอยู่ ยังเลิกไม่ได้ แต่ว่าเรากับเขาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ มันเป็นลักษณะของการรู้สึกว่า อ่า ต่างคนต่างไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ เขาพยายามจะ เขาคง เขาพยายามจะสื่อสารกับเราแหละค่ะ แต่อาจจะความคิดคนละทาง หรือเราเห็นเขาเรารู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะ ในบางคู่นะคะ อ่า มีการตัดสินใจแน่นอนกับบางคู่นะคะ อืม หลายๆ มันจะมีหลากหลายสถานการณ์นะ ของแต่ละสถานะนะคะ แต่ที่เด่นเลยคือเดือนนี้ชาวสิงห์เรียกว่าฮอตนะคะ อ่า มีคนมาขายขนมจีบด้วยนะคะ อืม เรียกว่าฮอตนะเดือนนี้นะคะ มาดูแต่ละสถานะกันดีกว่าค่ะ สถานะไหนยังไง มาเริ่มกันที่โสดก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่โสดก่อน มาดูชาวโสดก่อนนะคะ อืม โสดมีสองกรณีนะ อ่า มีกรณีแรกก็คืออาจจะทะเลาะกันในต้นเดือนอยู่ดีๆก็มีสิ่งที่เรียกว่าระเบิดออกมาก่อนหน้านี้น่าจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ไม่เราก็เขานะที่ว่าทำงานเยอะเกินไป อ่า จนทำให้ไม่ได้ใส่ใจกันละเลยกัน มีการทะเลาะกัน แล้วกลายเป็นคนโสดในต้นเดือนไปเลยนะคะ แต่ว่า อ่า มันก็จะมีการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนมาขอโอกาส มีความใจเย็นลงแล้ว อ่า หันหน้าคุยกันนะ ส่วนอีกเคสหนึ่งจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเลิก เลิกน่าจะเดือนที่แล้วไหม หรือว่าสองเดือนที่แล้ว เพิ่งเลิกไปแล้วเดือนนี้กลายเป็นเดือนของการรักษาจิตใจนะคะ ฮีลใจ เหมือนความสัมพันธ์อันนี้คือจบไปแล้ว จบแน่นอนนะคะ อ่า แต่เรายังทำใจไม่ได้นะคะ อ่า เรายังรักเขาอยู่ ยังคิดถึงเขาตลอดเวลา ยังอาลัยอาวรณ์เขานะ แต่ความสัมพันธ์อันนี้คือได้จบลงไปแล้วนะคะ อ่า ได้จบลงไปแล้ว มีการไม่เขาก็เรานะ อ่า แอบส่องกัน ยังไปดูสเตตัสเขา ยังหาวิธีไปดูช่องทางต่างๆของเขาอยู่นะคะ เคสนี้บอกได้เลยว่าเป็นอาการที่ปวดร้าวมาก อ่า สาหัสมากนะคะ เป็นชาวโสดที่ยังไม่พ้นวิกฤตอันตรายในความทุกข์นะ ถึงขั้นว่าต้องอาศัย อ่า อาศัย เขาเรียกว่าอาศัยธรรมะ ธรรม อาศัยธรรมะนะคะ เข้าช่วย มาดู ท่านที่ โสดแบบ ไม่มี แฟนเลย โสดมานานนะคะ มาดูว่า โสดแบบไม่ได้มีปัญหาเนาะ มีการเปิดใจไหม มาดูกันว่าชาวโสดเนี่ยมีการเปิดใจไหม โอเค มาดูเคสของท่านที่ ปวดเจ็บปวดปวดร้าวนะคะ ก็ยังอยู่ อันนี้ ไม่เปิดใจแน่นอนค่ะ ปิดตายเลย สองไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมคะ บ่งบอกถึงความเจ็บปวดปวดร้าว ที่ไม่สามารถเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมได้ สิ่งนี้ทำให้จิตใจเราอ่อนแอนะคะ อันนี้บ่งบอกถึงอารมณ์ของเราที่อ่อนแอ เรายังอาลัยอาวรณ์น่ะ อาลัยอาวรณ์กับคนที่จบไปแล้วนะคะ สำหรับคนโสด นะ รักเขามากนะคะ รักเขามาก เป็นช่วงของการฮีลใจอ่ะ พยายาม ปรับ จิตใจตัวเองแล้วนะคะ พยายามปรับจิตใจของตัวเองแล้ว นะ อืม ชาวสิงห์เรียกว่าจริงๆเดือนนี้ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ อ่า หลายๆสถานะเรียกว่า ฮอตมาก อ่า ชาวโสดจะมีคนเข้ามานะในเดือนนี้นะคะ อ่า จะมีคนเข้ามา เป็นคนที่ถูกใจเรานะ อืมแต่ว่าหลายท่านน่ะ จะไปซีเรียสจริงจังกับการงานอยู่นะคนเข้ามาเราอาจจะ ไม่ได้ ไม่ ไม่เชิงว่าหยิ่งใส่เขานะแต่ดูไพ่แล้วก็น่าจะมีการคุยกัน คุยกันอยู่แต่ว่าอาจจะคุยกันลักษณะของการแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนมาจีบ มาจีบนะคะอ่า มาจีบแต่ว่าจะจีบชาวสิงห์ไม่ง่ายนะคะ ชาวสิงห์อ่ะ จีบ จีบยาก แต่ว่าเวลารักใครก็จะสาหัสมากเหมือนกันนะอ่า เหมือนท่านที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะชาวโสดที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วเหมือนตัวเราทำใจไม่ได้อยากจะกลับไปขอคืนดีกับเขานะไพ่ใบนี้ขึ้นสองรอบแล้วนะคะ อ่ารอบที่แล้วไม่ทักนะแต่รอบนี้ทักนะก็คือเราพยายามจะอยากกลับไปคืนดีกับคนที่เราจบไปแล้วอ่ะเหมือนเรารักเขามากเลยนะคะ อะไรอาวรณ์แต่กับคนที่จบอ่ะคนใหม่ที่เข้ามาไม่เอาเลยนะคะ เออคนเก่าที่จบไปอ่ะเจ็บปวดปวดร้าวพยายามจะไปส่องเขาพยายามจะไปดูการเคลื่อนไหวของเขานะคะ พยายามรอความหวังจากเขา ทุกสิ่งอย่างเลยอะค่ะ แต่ว่าไพ่มันก็ ชัดเจนอีกนะคะว่ามันได้จบความสัมพันธ์นั้นไปแล้วนะ อันนี้ไม่รวมกับท่านที่ เดือนกันยาต้นเดือนอาจจะมีการทะเลาะกัน เหมือน เลิกกัน ในเดือนกันยา แต่ว่าสถานะแบบนั้นจะกลับมาเคลียร์กันนะคะเคลียร์กันแล้วดีขึ้น แต่สถานะที่หนักหน่วงเนี่ยเป็นสถานะที่จบมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งมาจบตอน กันยานะคนละเคสกันนะคะอ่า อืม มันมีเคสที่แบบว่าช่วงฮีลใจอ่ะ อ่ามีการมาขอคืนดี คิดว่าน่าจะเป็นที่ทางเราไม่เราก็เขานะที่อาจจะมีการ กลับมาขอคืนดีอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้นะคะอ่า อ่า ในความขอคืนดีเนี่ย มันมีไพ่อ่าแสดงความยินดีเข้ามาด้วย ก็เป็นไปได้นะ โอเค ชาวโสด มีคนเข้ามานะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบ ฮารุฮารา หมายถึงว่าตัวเราอ่ะอาจจะไปมุ่งมุ่งกับงานเยอะนะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ มาดูสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ สถานะไม่ชัดเจนยังไงเอ่ย โอ้ย สถานะไม่ชัดเจนนะ อ่า สถานะไม่ชัดเจน ไพ่ใบแรก ถ้าเขานอกใจหรือเขาคุยกับคนอื่นนะคะ อ่า แอบแอบเห็นไหมคะ แอบแอบทำอะไร อ่า จับได้ ตัดสินใจเลยนะคะ อืม ตัดสินใจตัดออกฉฉับไปเลยนะคะ มีการตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเด็ดขาดนะคะ อ่า ท่านที่สถานะไม่ชัดเจน อ่า เดือนนี้จะมีคนเก่ากลับมาง้อนะคะ กลับมาจีบกลับมาง้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไพ่บ่งบอกใบนี้ กลับมาง้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้า ท่านที่สถานะไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากัน ดูท่าทางแล้วน่าจะไปกันไม่รอด จริงๆแล้วหลายๆคู่ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ยกเว้น เคสนี้นะ ที่ว่าเขาอาจจะคุยกับคนอื่นนอกใจเรา อ่าทำไม่ดีต่อเรา ถ้าเคสนอกใจตัดออกนะคะ นอกนั้นถ้ามีปัญหาเรื่อง คุยกันไม่เอ่อคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยมีเวลา ที่เรียกว่ามีปัญหารุมเร้านะคะอ่าเดือนนี้จะมีการประคับประคอง กลับมาเห็นไหมคะไพ่บ่งบอกถึงการกลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่าสถานะไม่ชัดเจนเรียกว่าดีนะคะ จะมีสิ่งที่เรียกว่า โดดเด่นออกมาก็คืออาจจะมีการคุยกันงอนกันนะแต่สุดท้ายแล้วสามารถเคลียร์ได้ ก่อนหน้านี้มีปัญหากันก็จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะก็กลับมาปรับสถานะกันอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงแฟนเก่าของเราคนเก่าของเราที่เรายังรักเขาหรือเรายังรอเขาอยู่เดือนนี้เขามีการกลับมานะคะอ่ามีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วน ท่านที่เรารู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วตัดออกแล้วคนนี้ไม่ใช่ไม่ผ่าน บล็อกไปแล้ว ไม่เอาแล้วตัดออกคนนี้คือพยายามจะกลับมานะเหมือนพยายามจะกลับมาแต่เราไม่เอาแต่เขาก็ยังอยากจะกลับมาคือเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่า ชาวสิงห์มันชาวสิงห์แบบมันมีออร่าค่ะ มันดูมีเสน่ห์มันดูมีออร่ามันดึงดูดนะคะ ถ้าคนที่รักกัน เดือนนี้อาจจะมีการปรับเพื่อให้ดีขึ้น หรือมีการให้โอกาสกับคนที่เรายังรัก อาจจะเป็นปัญหาที่แค่ไม่เข้าใจกัน แต่มันก็มีประเภทแบบเราไม่เอาเขาแล้วแต่เขาก็ยังเนียนกลับมาอันนี้อ่าก็บล็อกไปเลยค่ะ มาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะมาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะคบกันนานแล้วนะคะ ท่านที่เป็นแฟนกัน สถานะชัดเจนนะ อืม ท่านที่เป็นแฟนกันแล้ว เป็นคู่กันนานแล้ว อย่างแรกเลยที่จะเตือนนะคะ ต้องไม่ละเลยคู่ของเราเนาะ ดูแล้วชาวสิงห์ท่านที่เป็นแฟนกันหรือเป็นคู่กันนานแล้ว ค่อนข้างโฟกัสไปกับการหาเงิน การความมั่นคง การงานเยอะเกินไปจนละเลยคู่ของเรานะคะ อ่า ต้องมีสตินิดนึงนะคะ เพราะว่า ไพ่มันดู บ่งบอกถึงการ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง หลายๆคู่ก็น่าจะไปกันไม่รอด คือมันจะมีทุกเดือนนะคะ ที่ว่าเออถึงเวลาแล้วมันอาจจะไปกันไม่รอดนะ ไพ่ใบนี้มันมีเหตุ มันมีความหมายของมันนะคะ ถ้าเรา ที่ผ่านมามันแบบ มันรู้สึกอึดอัด อ่า เรารู้สึกเราไม่แฮปปี้กับคนของเรา มันไปกันไม่รอด ไปกันยาก เราอาจจะอยากอยู่โสดๆสวยๆแล้วไหม อ่า มันดูคาราคาซังเหลือเกินนะคะ อ่า เดือนนี้อาจจะแบบ เลิกกันกระทันหันนะ หลายๆคู่ดูจากไพ่แล้ว ที่ผ่านมาก็น่าจะมีปัญหากันนะคะ มีปัญหากันแล้วมันเหมือน อาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า อ่า จะไปต่อก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ มันลักษณะของการประมาณนี้ค่ะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อาจจะได้เลิกกันในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ให้ใจเย็นๆ แต่ก็มีนะคะ คนที่มีสิ่งปัญหากันแล้วเคลียร์กันแล้วดีขึ้นก็มี มันมีสองเคสนะคะ ให้เราใจเย็นที่สุดเนาะ ท่านที่ได้ ท่านที่ใจเย็นได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ท่านที่ใจเย็นมันจะมา ซึ่งเรียกว่าข่าวดี แต่ท่านที่คุยกันด้วยอารมณ์อ่ะ เห็นแล้วหงุดหงิด เห็นแล้วอารมณ์เสีย อ่า อยาก ทำตัวโสด อ่า ทำตัวชิล อยู่กับตัวเองแฮปปี้กว่า มีปัญหาไม่เคลียร์กัน ไม่คุยกัน อ่า อันเนี้ยคือต้องเลิกกันแน่เลยนะคะ เดือนนี้ อืม ซึ่งถ้ามันไม่ใช่ อ่า เราก็ฝืนไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเรายังรักให้ช่วย ก็ควรจะประคับประคองคู่ของเรา อย่าคุยกันด้วยอารมณ์นะคะ อ่า ไม่ดี เพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการต้องใช้ ต้องใช้ความใจเย็นมากที่สุดนะคะ อ่า ใช้ความใจเย็นมากที่สุด เราไป เราใช้ความใจเย็นไปกับงานจนหมดแล้วอ่ะ กลายเป็นกับคู่เราเห็นหน้าเราหงุดหงิด เราอารมณ์เสีย อันนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเรามีสภาวะแบบนี้เราต้องคุยกัน เราต้องปรับกันนะ ถ้าเรายังรักเขาอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การเลิกลาทั้งที่ยังรักกันนะ เพราะว่า ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วช่วงนี้อาจจะบางท่านน่ะทำงานเยอะละเลยเห็นไหมคะทำตัวแบบว่าชิลชิลเหมือนโสดเลยอันนี้ไม่ได้นะเราอาจจะคิดถึงเรื่องอนาคตมากเกินไปนะคะวางแผนเพราะว่างานเยอะงานเยอะมากมายนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเงินด้วยแหละค่ะอ่าอาจจะอยู่กันนานมันทำให้ละเลยกันนะ เขาถึงบอกว่าให้ใจเย็นๆกับคู่ตัวเองนะเห็นไหมคะใช้ความใจเย็นมากที่สุดเลย ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราใช้ความใจเย็นมันจะแก้ปัญหาได้หมดเลยนะอ่ามันไม่ใช่ปัญหาทางที่ว่ามันแก้ไม่ได้มันเป็นอารมณ์ทางจิตใจของตัวเราเองนะเราอาจจะหงุดหงิดง่ายเราอารมณ์เสียเขาก็อารมณ์เสียนะมันจะไปกันใหญ่นะคะท่านที่เป็นครอบครัวกันขอโทษค่ะท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ อ่า มาดูท่านที่เป็นครอบครัวกันแล้วดีกว่าค่ะ อ่าเป็นครอบครัวแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะมาดูกันค่ะ อืม เห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อ่ามันเป็นอารมณ์แบบ ความวิตกข้างความกังวลถ้าใช้กับคู่ก็คือหงุดหงิดด้วยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงหงุดหงิดมาก อ่าสองไพ่นี้มาเจอกันแปลว่าอะไรเอ่ย อ่าประกบคู่กับครอบครัวนะคะ อ่า ถ้าท่านใดใช้ความหงุดหงิดเข้าใส่อะ เดือนนี้ต้องจบแน่เลยค่ะเห็นไหมคะจบเพราะอารมณ์จบเพราะความหงุดหงิดมีปัญหาไม่คุยกันแต่ทำตัวประชดใส่กัน อ่าเอาชนะกันนะคะอันนี้คือต้องเลิกกันแน่เลยค่ะ ถ้าถึงไม่เลิกมันก็จะเป็นลักษณะของแบบ อาจจะต่างคนต่างอยู่นะคะความสัมพันธ์แบบเหมือนตายไปแล้วนะคะความสัมพันธ์แบบสาหัสมากนะคะ ถ้าดูไพ่แล้วเรียกว่า หลายๆคู่ที่เป็นครอบครัวเดียวกันต้องประคับประคองให้ดีนะ อ่า ประคับประคองให้มากที่สุดนะคะ อ่า เดือนนี้ชาวสิงห์แบบ ถ้า พูดถึงครอบครัวแล้วเราให้ความสัมพันธ์กับ ให้ความสำคัญกับ ครอบครัวค่อนข้างที่จะน้อยนะ อ่า อย่า คิดแต่เรื่องเงินเรื่องงานมากจนเกินไป เข้าใจนะคะว่าชาวสิงห์เดือนนี้อาจจะงานเยอะ อ่า ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะนะ อ่า มันกลายเป็นว่าเราละเลย บวกกับมันเซนซิทีฟอยู่แล้ว เวลามีปัญหาไม่คุยกันนะคะ อ่า มีอีโก้ใส่กันนะคะ อ่า ทั้งๆที่รักกัน ไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะ ท่านใดที่ใช้อารมณ์ในการคุยกัน หรือใช้อีโก้ใส่กันเนี่ย เวลามีปัญหาฉันไม่คุยก่อน ฉันรอเธอมาคุยนะ อ่า ฉันรอเธอมาง้อนะ อ่า ใครผิดใครถูกไม่ว่า แต่ว่าไม่ก้ม ไม่ก้มหัวให้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่โอเคนะคะแบบนี้ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งการจบความสัมพันธ์นะ อ่า การจบความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้มันนำมาซึ่งความปวดร้าวอ่ะ อ่า เรารักเขา เรารักเขา เรา อ่า เรายังไม่อยากจะเลิกกับเขา แต่ด้วยความที่ว่า อ่า ไม่ยอมก้มหัวให้กันนะ เพราะไพ่มันลักษณะจะเป็นแบบ อ่า อารมณ์ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับงาน ปัญหาเยอะแยะนะคะ มีสิ่งที่ทำให้เราต้องเครียดเยอะอยู่แล้วนะ อ่า มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เห็นไหมคะ กลายเป็นฤาษี ฤาษีบ่งบอกถึงความเงียบความโสดนะ อ่า มัวแต่โฟกัสแต่เรื่องความมั่นคงของชีวิต เรื่องความมั่นคงของการงาน การเงินนะคะ อ่า มันนำมาซึ่งปัญหา ที่เรียกว่า อาจจะถึงขั้นเลิกลากันได้นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนสถานะไปเลย ถ้าเรามัวแต่โฟกัสเรื่องการงานมากไปนะ อ่า พยายามคุยนะ พยายามจะคุยให้เคลียร์กันดีๆนะ ไพ่ไม่เชิงว่าไม่ดี มันก็มีไพ่ที่ดีขึ้นมา ถ้าเรา พยายามเคลียร์กัน ใช้ความใจเย็นเข้าใส่ อ่า แม้กระทั่งท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็เป็นเดือนหนึ่ง เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะ อ่า เรียกว่า เดือนนี้ ชาวสิงห์ฮอตนะคะ อ่า โอเค ลักษณะประมาณนี้นะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ